มาแล้วพี่น้อง มื้อนี้อยู่ที่ JJR โซลาร์เซลล์สาขาเดชอุดม ถัดจากโลตัสเดช สองร้อย เมตร
Wow.
ลูกค้าเต็มร้านเลยครับมื้อนี้ตั้งแต่เช้าแต่เช้าเลยนะครับ เพิ่นมาซื้อชุดปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ราคาโปรโมชั่นนะครับมื้อนี้จอดรถสองคันเลยครับคันหนึ่งโหลดของเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งนะครับว่า พ่อเพิ่นซื้อชุดใดมาจากทางบ้านใดนะครับ
เอามาตะวันใดครับ
มัน น้นแดงแน่ถ่ายรูปด้วยล่ะพี่ไม่ออกก็
วันนี้ <laughs>
บ่ มันน้นแดงน่าจะรวย
มันแดงน่าจะรวยป่ะครับ
ครับ
เป็นชุดได้ครับตัวนี้
ฮะ
ได้เป็นชุดได้เมื่อครับ
ฮะ
สองแรงสี่แผงนะครับ
สองสีแดง พันห้าร้อยวัตต์
เดี๋ยวไปให้เกษตรป่ะครับ
เกษตรเกษตรเป็นไงเกษตรปลูก
ยังครับข้าวโพดป่ะครับ
เฮ็ดหน้าปัง
เฮ็ดหน้าปลา
ปลูกปาล์ม
ปลูกปาล์ม
Wow.
ครับ ครับเพื่อน
แต่ว่าบอกอีนางนี่ว่าให้ไปออกโทรทัศน์มันต้นแดงจะเห็นมันดอก
<laughs> ครับผม
เอาว่าดอกนะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
พ่อเพิ่นซื้อชุด สองแรงสี่แผง สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ รับหน้าร้าน ส่วนลด ห้าร้อย บาทนะครับ พ่อเพิ่นเฮ็ดนาแล้งนะครับ แล้วก็เฮ็ดสวนปาล์มผู้ใดสนใจก็แวะมาที่ JJR โซลาร์เซลล์สาขาเดชอุดมได้นะครับ